ก่อนหน้านี้ในสอนภรรยาขับรถยังยากกว่าไปจับผู้ต้องหาอีก แล้วแล้วเรื่องราวก็ได้ดำเนินมาถึงตอนที่ว่า อืม ใช่แล้วครับ ถึงตอนที่เธอหยุดรถเมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรจากไฟแดงกลายเป็นสีเขียวก็ออกตัวเรียกง่ายๆว่า เอ่อ จากตอนแรกเล่นเอาซะเกือบตุยเลยนะ ตอนนี้กลายเป็นแบบมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น เธอก็ขับรถเข้าช่องจอดโดยไม่มีการเบียดหรือปีนขอบฟุตบาทอะไรใดๆทั้งสิ้น โอ้ เยี่ยมมากเลยนะ ลองขับกลับไปสิ หญิงสาวตกใจกับคำพูดของเขา จะดีเหรอคะ ลองเลยไม่ต้องห่วง จะขับตามทำเหมือนแบบขับคนเดียวอะ เธอก็ได้ทำตามที่เขาบอกก็คือขับออกไป และแน่นอนว่าพี่แกก็ให้น้องโรเจอร์ ที่เป็นผู้ช่วยนายอำเภอ เอ่อ ขับรถตามไปแบบห่างๆจนถึงบ้าน สำนักงานนายอำเภอในเมือง Orange County ผู้ช่วยนายอำเภอโรเจอร์กลับมาและถอนหายใจ ฮิว เป็นยังไงบ้างล่ะ ก็ดีอยู่นะครับ ขับแบบปกติจนถึงบ้านเลย แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย แล้วจะให้ไปสอบใบอนุญาตขับขี่วันไหนล่ะ จะได้ทำดำเนินการให้ เออ ประมาณ สามถึงห้า วันนะ พอดีว่าฉัน คือฉันอ่ะพอดีจะต้อง ไม่สิ จะพูดอะไรลืมแล้ว ก็ประมาณ สามถึงห้า วัน นะพี่ พอดีว่าภรรยาผมต้องออกไปเรียนขับด้วย อีกเยอะเลยล่ะ เออ เอางี้ดีกว่าพี่ โอเค จะได้เตรียมความพร้อม แปด วันต่อมาให้หลัง สู้ๆนะ พี่วี ให้กำลังใจภรรยาชาวอามิช พร้อมกับเจ้าหน้าที่โรเจอร์ ที่มาพร้อมให้กำลังใจ แล้วก็รวมไปถึงภรรยาของเขาอีกด้วย หมายถึงภรรยาของโรเจอร์ที่เป็นชาวอินเดียนแดงนะ อืม ยิ่งกว่านั้น ทั้งสองก็ได้อบรมในทางแบบภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ แน่นอนว่าทั้งคู่ทำได้ดีมาก ยิ่งไปกว่านั้นมีอยู่ตอนหนึ่งภรรยาของ วี จี เผลอปีนฟุตบาท อบรมเสร็จก็รอน่าจะหลายวัน และได้รับ เอ่อ ใบขับขี่รถยนต์อย่างแน่นอน และซึ่งก็แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนก็ได้เตรียมการแสดงเอาไว้ในขณะที่ทั้งสองออกมาจากบ้าน เอ่อ คุณกระดาษก็ ถูกจุดลงคืออ๋อไม่สิต้องเรียกว่าพลุกระดาษ ถูกจุดลงมาใส่ทั้งสอง ซึ่งงงกับสิ่งที่ทำก่อนที่จะปรากฏภาพที่เห็นคือว่าท่านนอร์แมนและลุงจุนโฮ และรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทั้งสองอยู่ใน ชุดเครื่องแบบของโอกาสนะครับผมและแน่นอน มีคนในฟาร์ม สองถึงสี่ คน ใส่แบบเครื่องแบบยูนิฟอร์มชนเผ่าอินเดียแดง ที่เป็นชนเผ่านาวาโฮในการ <laughs> จัดแสดงแบบพื้นเมือง อะไรกันคะเนี่ย ขอแสดงความยินดีด้วยทั้งสองคนด้วยนะครับ พวกคุณผ่านการอบรมแล้ว congratulations แน่นอนท่านนอร์แมน ก็ได้เอาใบขับขี่รถยนต์มอบให้กับทั้งสอง และทั้งสองก็ได้ดีใจมาก เออ ผมมีอะไรจะให้ พี่วีก็ได้พาแมรี่ไปอีกทาง ซึ่งตรงนั้น มีรถจอดอยู่แน่นอนครับว่านั่นคือ Range Rover Classic มันคล้ายๆโฉมกับที่ ของพี่เขา จริงๆมันเหมาะกับคุณมากเลยนะ ลองเลย แต่ถ้าว่าของโรเจอร์นั้นไม่น้อยหน้า เล่นซื้อรถในฝันที่เธออยากได้มากคือเป็นรถแบบ เอ่อ compact car นะครับ หรือ C segment นะครับผม สัญชาติเกาหลีที่ชื่อเกียร์โซลโฉมใหม่ล่าสัตว์ เอ้ยล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ เธอบอกว่าอยากได้มานานมากๆ คือหญิงสาวเธอก็ได้บอกโรเจอร์อย่างนั้น ก่อนที่เธอจะกอดเขาแบบ โอเคตั้งเตาเลย ท่านนอร์แมนโชว์ skill ทำบาร์บีคิวให้ เอ่อ ก็ เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทำทั้งที่ทั้งใส่ชุด เอ่อ เอ่อ ชุดที่แบบที่เขาใส่อยู่นะ อาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันแบบตื่นเต้นอะ เอาล่ะ ค่อยๆนะ ถอยช้าๆนะ โรเจอร์บอกกับภรรยา ให้ถอยรถเข้าช่องดีๆ โอ้ เอ่อ จะมีเสียงดังมา และแน่นอนว่าเธอปีนขอบฟุตบาทที่เป็นพุ่มดอกไม้ เอ่อ จนล้อยางหลังแตก เออ แต่โชคก็ยังเข้าข้างหน่อยก็คือว่า เอาแล้วสงสัยต้องหายางอะไหล่สำรองมาเปลี่ยนซะแล้วสิ ซุ่มซ่ามจริงนะคุณเธอ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ทำเอ่อนวนิยายที่ชื่อ สอนภรรยาขับรถยากยิ่งกว่าจับผู้ต้องสงสัยอีก ครั้งหน้า เราจะมาทำคอนเทนต์หรือว่าเรื่องราวอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ